สวัสดีครับอัณยา
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันลอยกระทง
ชวนเพื่อนๆไปลอยกระทงกันดีไหม กระทงของอัณยาเป็นขนมปังนะครับ นี่ชวนเพื่อนๆรักโลกนะ โดยการที่
ด้วย
ใช่ โดยการที่ใช้ขนมปังนะครับ เอาไปให้ น้องปลากินเนาะ นี่เดี๋ยวเราพาไปดูว่า พอตอนเราไหว้เสร็จนะ เราก็เอาธูปออก เอาเทียนออกนะ แล้วก็ให้น้องปลากินนะ จะได้ไม่เป็นมลภาวะกับโลกนะ
น้องปลา เขาหิว
อ๋อ โอเค งั้นไปกันเลยไหม โอเค
คุณให้พอให้คุณแม่ไปด้วย
โอเค งั้นไปเลยดีไหม Are you ready?
เย้
Ready?
Go!
นี่ครับ อัณยา เรามาถึงแล้วนะ สวนเบญจกิติ เขาให้ลอยกระทงด้วยนะ อัณยารู้เปล่า เขาลอยกระทงเพื่ออะไร เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อขอสมาลาโทษ พระแม่คงคาที่เราชำระล้างร่างกายสิ่งไม่ดีลงแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวพอจุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดึงออกให้หมดเลยนะ แล้วเหลือแต่ขนมปังเอาไปลอยนะ ให้ปลาเขากินนะฮะ อันนี้คุณแม่ช่วยจุดให้ อัณยาพ่อมีไฟเย็นมาให้ด้วย ให้ยาจุดพลุนะ อ้าว มีไฟด้วย ยื่นไว้ลูก ยื่นไว้ โอเค พออันนี้หมดแล้วเดี๋ยวเราอธิษฐานกันนะ ขอขมาพระแม่คงคากันนะคะ โอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย โอเค พอแล้ว หมดแล้ว โอ้ย ยังไม่หมดลูก ยังไม่หมดแก้ว หมดแล้ว คุณแม่ถือ อัณยายกมือไหว้ก่อนครับ อธิษฐานเร็ว ขอให้หนูแข็งแรง เอาโรคภัยไข้เจ็บผ่านไปนะครับ อ้าว แล้วหนูจะเป่าไงอะลูก น้อง <laughs> ไม่เอาแมสออก โอเค ดึงธูปออกนะครับ ดึงธูปออกเลย ดึงเทียนออก ไป เอาเต่าไปปล่อยกัน ปล่อยเต่าไปเลย โอ้โห นี่ของเราเป็นเต่านะครับ โอ้ อัณยา โอ้โห นี่นะครับ นี่ของอัณยานะครับ เป็นเต่า โอ้ ไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว อัณยาบอกยังสนุกอยู่นะครับ ขอจุดอีกหน่อยนะครับ โอ้โห โอ้โห
ไปกดกระดิ่งกดถับไปเป็นอลังการให้อัณยาด้วยนะบ๊ายบาย